ผอเขตครับผม ครับอ้าว อะไรอะไรสีนะ
ดิชา คงศรี
โอเคโอเคครับครับ ครับ ผม วัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ครับ ขอขอบพระคุณท่านผอ.ดิชาคงศรีผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนา ที่ได้ ดำเนินการขุดลอกคลองซอยเล็กหน้าหมู่บ้านกฤษดานคร สิบหก
ครับ
เป็นไปตามสเปคและมีน้ำใสน้ำเหม็นหายไปน้ำเน่าหายไปอย่างรวดเร็วซึ่งถือว่าท่านผอ.ดิชาคงศรีผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนาได้ทำการพัฒนาคูคลองคลองซอยเล็กหน้าหมู่บ้านกฤษดานคร สิบหก และที่อื่นๆเป็นไปโดยดีและทำให้สภาพแวดล้อม ปราศจากน้ำเน่าปราศจากยุงลายผมวัชระเพชรทองขอขอบคุณท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ได้ส่งผอ.ดิชา คงศรีผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนามาพัฒนาเขตทวีวัฒนาของเราขอขอบคุณที่แก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านอย่างรวดเร็วขอกราบขอบคุณครับ
ครับครับท่านครับถ้าถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ได้เลยครับ
ครับผมครับผมขอบพระคุณครับครับ